เวลามีอะไรแจ้งเตือน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jinda Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาอัปเดตดูน้ำหมักมะกรูดที่ทำเมื่อวานนี้นะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง ให้ดูภาพรวมๆรอบๆนะครับ <coughs> พี่น้องเห็นไหมครับเขามีฟอง แล้วก็มะกรูดเขาสีเขาเปลี่ยนไปแล้ว จากเมื่อวานสีขาวๆตอนนี้จะเป็นสีเขาเริ่มเปียก เปียกเพราะว่ามันถูกจุลินทรีย์นะครับ เริ่มทำงานแล้วนี่เขาเริ่มมีฟอง พอมีน้ำมีน้ำตาลนะครับ จุลินทรีย์ก็เริ่มทำงานแล้ว เริ่มเพาะตัวเองขึ้นมาแล้วครับ ผมพาพี่น้องมาดูเพื่ออัปเดตดูแต่ละวันเขาเป็นไง วันนี้อันนี้คือ1วันนะครับพี่น้อง